สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ โอ้อะไรพ่อ
ปลาผักหวานเด้อ
ไหนไหนไหน
ห้องดังคนได้ยิน
โอ้
โอ้คือคือคือ
ป้าผักหวานพุ่มไฟไหม้นะคะเนี่ย
อ้าวอยู่ว่าต้นมัน
มันขึ้นใหม่ ป้าทำไมมัน แสดงว่ามันเป็นต้นต้นหนึ่งแล้วมันก็ลามไปตามรากใช่ไหมพ่อนิ่มแบบนี้นะ
มันออกไปตามรากตามกิ่งแขนงมันนะนะ
เราจะใส่อะไรกันดีนี่
เอากระเจียวมาใส่นี่
ตะกร้าพ่อบ่ นี่นะคะ เอฟ ซี ตอนนี้เก็บกระเจียว ได้เยอะแล้ว
โอ้หลายถุงกระดาษอยู่แล้วนี่
ใหม่ๆมันหมานพูดโอ้เพิ่นเอามาหลายอยู่นี่ไง อ้าวเดี๋ยวคุณแม่จะเอาผักหวานใส่ตะกร้าน้อยเนาะ
อืมมันไม่เต็มแล้ว
ไม่เต็มหรอกไม่เต็มหรอกอ้าวเดี๋ยวเราก็ จะหุบกระเจียวไปใส่อันนี้พ่อโอ้เอาอันน้อยมาเกินเนาะ นึกว่ามันจะไม่ออกเพิ่นว่ะ มาสำรวจดู
ค่อยเลือกสามแบบอยู่แล้วเมื่อเช้านะ
เลือกสามแบบเนาะ
แบบใหญ่แบบน้อยแบบเล็ก
โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอามาใหม่ พรุ่งนี้จะไม่เอา อันเอาเสียมน้อยมา
พอละเอาเสียมนะ
เราจะไม่ให้มันช้ำไม่สับจ้อยเอาเลย นี่นี่ป๊าด อ่อนสอนคักพี่น้อง เจออะไรก็เอาหมดเลยนะคะ มาเดี๋ยวมาดูผักหวานนะคะเพราะนี่อุตส่าห์ลองละมาป๊าด คักอีหลีพี่น้อง อืมเขาเด็ดกันยังไงนี่นี่นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเด็ดกันเนาะมาเดี๋ยวคุณแม่จะพา เอฟ ซี เด็ดก่อน มันจะเจอหลายอยู่ด้วยนี่เนาะพ่อนิ่ม
คนไม่มาด้วย
อืม
คนไปทำบุญทำทานกันเยอะ
เขาทำไอ้นั่นด้วย เขาปลูกมันบางคนก็นี่นะคะ
เราก็แอบลอยขึ้น
นี่ เพราะว่าเราเหมานะคะเมื่อวานมันเราเสร็จแล้ว ว่าฝนจะตกเมื่อคืนเนี่ยโอ้ย ไม่ตกจ้อยนะคะ นี่ นี่ป๊าด อ่อนซอนเด้ หายังก็ได้ค่ะมันนี่มันหมาน
เขย่าดินออกได้มาตะกร้า
นี่ค่ะป๊าด
โอ้ต้นมะกอกบ้างไว้ใส่โทรศัพท์
เดี๋ยววันหลังเราเอาถุงใหญ่มามาเตรียมไว้พร้อมนะคะ วันนี้นะเอาเอาน้ำให้หนูหวายกินแต่จะเอาใส่ที่ไหน
ทุกอย่างมันว่าง
นะคะเก็บก่อน เออ เอฟ ซี ทักไลน์มาแล้วนี่ กรรมที่สอง นี่นะคะ วันนี้ มาสองตายาย ไม่ได้เข้าไปชวนน้องอั๋นนะคะ เพื่อนเหนื่อยเสียบมัน พ่อแม่น่ะไม่เหนื่อยดอก <laughs> แต่ดีนะลูกๆไม่ได้ไปนะคะเมื่อคืน นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะเลาะขึ้นข้างบนนู่นแหละค่ะหาไปเรื่อยๆนี่นะคะเจออีกแล้วค่ะอู้สวย แล้วก็กำลังแตกนะคะนี่ป๊าด เยอะมาก แล้วก็เอาเฉพาะอันที่ยาวป๊าดมือดำมากเลยค่ะ นี่ ว้าวสวยสวยสวย ดูนะภูเขาไม่ค่อยเขียวหรอก เพราะว่าไฟไหม้ป่าเนาะ นี่ค่ะเจออีกแล้วค่ะทุกคนมันมาน บรรยากาศก็ไม่ร้อนด้วยนะคะวันนี้ ไม่มีร้อนเลย อากาศดีไม่รู้ฝนตกโซนไหนนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพ่อนิ่มเห็นเดี๋ยวเรียกอีก สองเส้นนะคะแต่เก็บรวมกัน ทีละเส้นสองเส้นเดี๋ยวก็พอแกง นี่ไง นี่ง่าย เห็นไหมพ่อ เห็นอยู่แกว่า ไปไปเอาโอ้นู่นไง อันนั้นก็ใช่นั่นไงนั่นไงโอ้ ได้แบบนี้แล้วก็ สุดหมานแล้วค่ะนี่ ไปเรื่อยๆอ่า นี่ไง โอ้โหโอ้โห โอ้โห นี่
เป็นตะฝนนะครับ
นี่ค่ะกำลังออกโอ้ยสวยมากเลยนะพ่อ แค่นี้ก็ว่างามแล้วอ่อนๆด้วยนี่ เออ
ร้อน
ได้สี่เส้น แกงฮ้อนๆไข่มดไม่มีด้วยค่ะ ไข่มดไม่มี นี่นะคะยาวแล้วทุกคน ปอดอีพ่อ งามมากเลยพ่อนิ่ม ปอด แตกสับลาบอยู่เลย โอ้ยอ่อนซอนหลาย นี่ งามมากมีสองพุ่มนะคะนี่ อันนี้ด้วยนี่ไง โอ้ย พรุ่งนี้ก็มาหาอีกแล้ว หาเรื่อยๆ สายก็ลงไปเลี้ยงควายถ้าลงไม่ทันก็ให้หนุ่มๆเลี้ยงรอนะคะทุกคน ยาวแล้วนะพ่อนิ่ม ตั้งแต่เรามารอบรอบก่อนน่ะ เออนั่นแหละ โอ้ย อ้าวพี่หวายก็มานะคะนุ่น พี่หวายเดี๋ยวพ่อนิ่มก็ให้น้ำกินอีกแล้วนี่ วันนี้นะ ไม่ได้เอามาเยอะนะคะเอามาแค่ขวดเดียว แล้วก็จะแบ่งกันกินนะ มีพี่หวายแม่ออฟพ่อนิ่มนี่ไงคะโอ้อ่อนซ่อนแห้ง โคน ยังไม่ทันหมดเก็บอีก อันสั้นๆเราก็จะไม่เอานะคะเราก็จะให้ไว้เขายาว ให้เขายาวต่อไป นี่ บ้านเราเนี่ยแหละหาอยู่หากินได้สบายเลยค่ะ สุขใดจะเท่าบ้านเรานี่ โน่น พุ่มนี้อีกนี่มาเก็บกันค่ะ แล้วก็เลาะไปก็เห็นเรื่อยๆเห็นกระเจียวก็เอา เห็นอีลอกก็เอา แต่อยู่เนี่ยกินศูนย์บาทนี่จะไป ไหนเนาะแต่ละวันนี่ อือหือชะอมแล้วก็มีค่ะ ถ้าลงห้วยไปเลี้ยงสาวห้าสาวก็ได้หน่อไม้มาอีกนี่ วันหนึ่งนี่ เก็บผักน้ำผักต่างๆนะคะ ได้ทุกวันอยู่แล้วถ้าจะกินทุกวันน่ะนี่ แต่บ้านเราน่ะมัน ไม่มีใครซื้อนะคะ ไป ไปต่อ นี่นะคะใส่ตะกร้าแล้วสวยมากเลยนี่นะคะดอกกระเจียวชมพู เป็นกระเจียวป่านะคะไม่ใช่กระเจียวหวาน แต่สำหรับบ้านคุณแม่ไม่ค่อยนิยมกินกันนะคะ นี่นะคะทุกคนเจอแล้วผักหวาน ตรงที่มากับน้องอันนะคะนี่ไง นี่ นู่น ยังมีอีกนะคะ พ่อนิ่มบอกว่าเจอ โกนนกหรือเปล่า ตรงนี้บ่พ่อ โอ้เขาเจาะเอาแล้วนี่
บอกอันนี้ตรงที่แล้วนี่
อ๋อมันก็มีอีกใช่ไหม
เออมันอยู่ข้างบนทีนึง
โอ้มันเป็นรูๆนะบ่
เออก็ส่องไปสิ
ไหนคะดูสิ โอ
ที่แล้วเขามาเอาอยู่นี่นี่
้
มันก็ย้ายขึ้นไปอยู่นั่นลูกมัน
เจาะโกนนี่บ่ โอ้นี่ไง
ธรรมชาติชีวิต
อันนี้เป็นรูนกนะคะนี่ เขาก็เจาะได้เนาะ
เออไม้แข็งไง
ไม้แดงซะด้วย ปล่อยธรรมชาติแบบนี้แหละเดี๋ยวเพิ่นก็ร้อง
กลมไว้อยู่เลยนะ
นี่นะคะได้แล้ว เก็บเอาเก็บเอา นี่ เราเก็บแล้วค่ะรอบแรกกับน้องอันนะ มันก็ขึ้นใหม่เรื่อยๆ โอ้ยอดสวยมาก เอาไว้ให้มันยาวก่อนอันที่สั้นๆนะ นี่ แล้วก็ไปต่อ นี่ สีสวยมาก โอ้ นู่นพ่อนิ่มก็เก็บกระเจียว พอได้อยู่นะคะ ข้างๆพ่อน้องก็เห็นนะคะ สองสามดอกนู่น ข้างหลังพ่อนะ กระเจียวจ้าคุณลอกด้วย มีแต่ดอกสวยๆ เก็บเอาเก็บเอา พี่หวายก็ตามไปติดๆหวายเอ้ยหวาย ไปไหนไปด้วยกันให้น้ำกินแล้วค่ะ เจออีกแล้วแก่หมดแล้วค่ะทุกคน จนดำแล้ว ผักหวานก็แก่ ยิ่งแก่ยิ่งมัน นี่ มีอีกไหม ตอนนี้เรา ข้ามมาอีกโคกหนึ่งแล้วนะคะทุกคน ข้ามมาหาโคก อีลอกแล้วค่ะ แต่ก็เจอผักหวานนะคะเนี่ย อือหือ สวยๆเหมือนกัน แต่ไม่ได้เยอะหรอกค่ะไม่ได้ไปไกล นั่นไง อีกยอดนี้ นี่ นู่นนะคะพ่อนิ่มก็ ก็คงจะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราก็ไปหา อีลอกกันต่อนะคะแล้วก็จะกลับบ้านไปเลี้ยงห้าสาวนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ ก็ขอสวัสดีค่ะ